การบรรลุขั้นสุดยอดโดยไม่ใช้หนทางที่ถูกต้อง ย่อมต้องแลกด้วยราคาที่สูงยิ่ง เจ้าพร้อมหรือยัง แต่ท่านครับ ที่นี่คนไม่ได้ตายจริงๆนะครับ อ่าจริงสิ ถูกของเจ้า อืม ถ้าอย่างนั้น วิธีนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ มีวิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้จริงๆหรอครับ ลองดูก็น่าจะพอได้นะ ผมต้องทำยังไงครับ ก่อนอื่นเลย ให้ข้าดูสิว่าเจ้ามีพลังภายในสะสมอยู่เท่าไหร่ อืม ฮะ อะไรนะครับ เฮ้ย นี่มัน ไม่น่าเชื่อ พลังภายใน นี่มันแย่ยิ่งกว่าหมาบ้านข้าซะอีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ก็ในโลกของผมไม่มีพลังภายในหรือศิลปะการต่อสู้พวกนั้นเลยนะครับ อ่าข้ารู้แล้ว เอาเป็นว่าเจ้าลองนั่งขัดสมาธิดูก่อน เดี๋ยวจะมีความเจ็บปวดราวกับตายทรมาน แต่เจ้าจะขยับแม้แต่นิ้วเดียวก็ไม่ได้ และแล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับ มันไม่มีทางอื่นแล้ว ถ้าทนไม่ได้ก็ตายเลย ประสาทสัมผัสทุกอย่างทำงานอย่างรุนแรง ลมที่สัมผัสผิวกาย เหมือนใบมีดที่ลับคมแล้ว ลมหายใจที่เข้าปอด ร้อนราวกับดื่มลาวาเข้าไป ได้ยินแม้กระทั่งเสียงมดที่คลานอยู่บนพื้นหญ้า นี่ฉันกำลังจะตายหรือเปล่า เสร็จแล้วล่ะ ดูจากที่เจ้าทนได้ คงไม่ใช่ร่างกายที่มีคุณภาพแย่ ข้าได้แก้ไขการไหลเวียนของพลังภายในของเจ้าแล้ว ทำให้ร่างกายของเจ้าเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วแล้วตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับ เจ้าบอกว่าเจ้าต้องการแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ใช่หรือ นั่นก็ใช่นะครับ ฮ่าฮ่า ข้าได้ผลักวิญญาณของเจ้าออกไปเล็กน้อย แล้วสร้างช่องว่างดูดพลังเอาไว้ตรงนั้น โดยปกติแล้วมนุษย์ดูดซับพลังจากโลกผ่านการหายใจ แต่ตอนนี้เจ้ามีประตูพิเศษอีกบาน ที่จะดูดซับพลังพิเศษได้
แล้วมันต่างจากเดิมยังไงล่ะครับ
มนุษย์ประกอบไปด้วยร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ สิ่งที่ยึดทั้งสามสิ่งนี้เข้าด้วยกันก็คือพลังชีวิต แล้วเจ้ารู้ไหม ว่าเมื่อคนตายพลังชีวิตจะเป็นยังไง
คงจะหายไปมั้งครับ
ผิดแล้ว ไม่ใช่หายไป แต่กระจายออกไป พลังชีวิตที่กระจายออกจะถูกธรรมชาติดูดซับ ทำให้วัฏจักรของชีวิตดำเนินต่อไป แต่มีบางคนที่คิดว่าเป็นเรื่องสิ้นเปลือง ไม่ยอมให้เป็นไปตามวัฏจักรปกติ พวกเขาเข่นฆ่าผู้อื่นเพื่อดูดซับพลังชีวิต แต่ร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตของผู้อื่นกลับไม่มั่นคง สุดท้ายความสมดุลของยินหยางก็เสียไป ทำให้สูญเสียพลัง หรือเสียชีวิต วิธีที่ข้าให้เจ้าทำให้เจ้าดูดซับพลังชีวิตที่กระจายออก และเพิ่มพลังภายในของเจ้าได้
อ๋อ ผมอาจจะตายจริงได้สินะครับ
เจ้านั้นแตกต่าง ไม่เหมือนคนอื่นที่บิดเบือนเส้นลมปราณเพื่อสร้างประตู ข้าใช้วิญญาณของเจ้าเพื่อสร้างประตู และเจ้าที่ไม่มีพลังภายในมาก่อน พลังชีวิตที่ดูดซับจะประสานกลมกลืนกับร่างกายของเจ้าที่เป็นเหมือนผ้าขาว ข้าได้แก้ไขเส้นลมปราณเพื่อให้เกิดสมดุลแล้ว เจ้าเข้าใจไหม ว่าทำไมข้าถึงให้วิธีฝึกต้องห้ามในที่ราบกลางให้กับเจ้า
นั่นก็เพราะสภาพแวดล้อมของเกมนี้สินะครับ
ถูกต้อง ดีที่เจ้าหัวไวพอ ข้านั้นได้สัมผัสได้เมื่อวาน ตรงที่ผู้เข้าร่วมตาย ยังมีพลังชีวิตเหลืออยู่ ปัญหาใหญ่ที่สุดของวิชานี้ คือการบรรลุขั้นสูงสุดได้โดยการฆ่าเท่านั้น แต่ที่นี่มันไม่ใช่ปัญหา ถ้าเจ้ารอดชีวิตโดยทำให้คนอื่นตกรอบได้ อีกร้อยวันข้างหน้าเจ้าคงบรรลุในระดับสูงพอควร งั้นลาเจ้าตรงนี้แล้วกัน หวังว่าจะได้พบกันอีกนะพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ผมได้รับความกรุณาใหญ่หลวงแบบนี้ ขอทราบชื่อท่านด้วยเถอะครับ
ชื่อของข้าคือจางโดซอน แต่ทุกคนเรียกข้าว่าเซียนเร้นลับ และวิชาที่ข้าถ่ายทอดให้เจ้าก็คือ วิชาดูดวิญญาณขาว
ขอบคุณครับ บุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืม
เช่นนั้นแหละ และจงฝึกฝนการสะสมพลังเป็นประจำ มุ่งความสนใจที่ตันเถียน สะสมพลังภายใน แม้จะทีละนิดทีละน้อย ก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้ นี่คือแผนที่ใช่ไหม ช่างสะดวกจริงๆ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะ
ครับ
มีวรยุทธ์สูงส่งจริงๆ หายไปอย่างรวดเร็ว ถ้าฉันสามารถใช้วิชาตัวเบาแบบนี้ได้ ก็คงเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกดี ตามแผนเดิม ฉันจะย้ายไปที่ขอบเขตของโซนจำกัด แม้จะเป็นกลางคืน แต่ยังมีไฟตะเกียงเปิดอยู่ อาจจะเป็นบ้านที่ยังไม่มีใครอยู่ หรือไม่ก็เป็นมือใหม่ที่ไม่รู้การดับไฟในยามค่ำคืน คืนนี้ฉันจะนอนที่นั่น เป็นไปตามที่คาดไว้จริงๆ ได้เวลาเก็บไอเทมแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ย เวรกรรม มีแต่ไอเทมห่วยๆ เสียเวลามาที่นี่เปล่าๆ คุณได้รับม้วนคัมภีร์รักษาขนาดเล็ก เนื้อแห้ง และอื่นๆ แล้วก็เมื่อวาน อยู่กับท่านเซียนเล่นลับทั้งคืน ไม่ได้นอนเลย ต้องนอนซะหน่อยแล้ว <sighs> โคตรเหนื่อยเลย Cloud Survivor วันที่ห้า เฮ้ย มีค
คนมา
บ้าเอ้ย หลับไปจนพระอาทิตย์ขึ้นสูงแบบนี้
เอิมดูเหมือนจะเป็นบ้านร้างนะ ในที่สุดก็ได้พักบ้าง
เอ๊ะ จอมยุทธเหรอ ยุ่งยากซะแล้ว Black Star Rider
ไอ้ขี้ขลาด
ใช้อาวุธลับแบบนั้น ฉันกำลังฝันดีอยู่เชียว พวกแกทำให้ฉันตื่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้ายอมแล้ว ข้าข้าจะให้ทุกสิ่งที่มี ได้โปรดเถอะ ข้าพยายามอย่างหนักเพื่อเอาชีวิตรอด ข้าจะจบแบบนี้ไม่ได้
ที่ตายไม่ได้นะ ไม่ใช่แค่นายคนเดียวหรอกนะ